ง อาช่วยอาช่วยจริงๆอาลาวา อืม อร่อยจังเลย ดูดูผมปิวสวัยเลย ชี้เหรออ่ะลูกสาว ดีจะก่อกวนดี เก่งสุดๆเลย อืมอืม เอาเอาเอามือออกก่อนเอามือออกก่อนนะเอามือออกก่อนนะคะ เอามือออกก่อน อ่ะ อันนี้เอาทิชชู่เปียกมาเช็ดมือให้ลูกหน่อย ข้างบนนี้ เก่งจังเลย อ่ะเคี้ยวเคี้ยวก่อน เดี๋ยวเลย อ้าปาก อืมหก อันนี้กินอะไรบ้างคะ อืมได้กินอะไรบ้างลูก มากินมันฝรั่งใช่ไหมคะอืมแล้วก็มันม่วง แล้วก็ตำลึงแล้วก็กวางตุ้งแล้วก็แครอทด้วยใช่ไหมคะแล้วก็มีซุป ใช่ไหมคะอืม เก่งจังเลยลูก โอเคโอเคอ่ะอ่ะอ่ะมาอืม ตาเอ อ่ะหน่อยหน่อยหน่อยอุ้ยเรือเรือใหญ่ไปแล้วเรือลำใหญ่ไปแล้วเรือลำใหญ่ไปแล้วเอออ่ะอ้ำอ้ำลูกอ้ำอ้ำค่ะเดี๋ยวนี้ อุ้ยไปตรงปากอ่ะ อาปากกว้างๆอาปากกว้างๆโอเค เก่งลูกเก่ง อืมเก่งค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเอออ่ะอ่ะ อ่ะมัมมัมมัม
หาไม่ได้ เป็นดีความตรงเตะ
อืม เก่งค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีค่ะ เลอะหมดเลย หมดเลยลูก สวัสดีค่ะอาสวัสดีอะโวคาโดสวัสดีค่ะ อะโวคาโดสวัสดีค่ะ ลูก ลูกลูกจะหิวใส่ปากทำไมลูกอืม อืมมา อ่ะมามามานะอ่ะมานะ ไม่ซุปวางอยู่ข้างล่างยังมองเห็นอยู่เนาะ อืม อยากได้ของเล่นนะสิทำข้าวก่อนเดี๋ยวให้เด็ก อ่ะ bye bye อ่ะ bye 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 อืม อ่ะมัมมัมอ่ะอ่ะอ้าม อืมไม่เก่งที่สุด เก่งที่สุดจะอิ่มแล้วใช่ไหมอืม อ่ะลูก เออเดี๋ยวเดี๋ยวน้องมีช้อนนี่หว่าเอาช้อนมาให้น้อง
นี่ผม
อืม
เอาความแบบ
เอาได้หมดอ่ะช้อนทั้งสอง อ่ะอ้าม อ่ะอ้ามอันนี้ละอันนี้ละอ่ะอันนี้ก่อน อืม
เอาไปตั้งแต่
อืม อ่ะก่อนอ่ะน้องอ่ะอ่ะก่อนเออ โอ้ กินคำใหญ่เลยเหรอคะ กินคำใหญ่เลยอ่ะ อ่ะหม่ำอ่ะอืม เลอะเลอะเดี๋ยวมีเช็ดให้
เก็บอะไร
ดีลูกเดียว
นะยิ้มอาชีน่า อาชีน่าหน่อยแก
อ่ะหม่ำอ่ะ
อ่าทำ
อ่ะ
อ่า
อืม
อร่อยไหมลูกอร่อยนะ
โอ้มีความสุข โอ้มีความสุขโอ้ อ่า เรียกดีใช่ไหมนี่ อาชีละโอ้โหกินจนเมื่อยเลยเหรอลูกโอ้กินจนเพลียเลยอ่ะ อ่าอ่าอ่าว้ายเดี๋ยวหกอ่ะอ่ะลูก กินจนเพลียเลยเนาะ จะหมดแล้วค่ะ สบายเหลือเกิน
วันนี้กินดีไม่นั่นเนี่ย
อืมอุ้ยอุ้ย
ไม่ขู่เลย เร็วเร็วมีเร็วเร็วอ่า
อ่ะกว้างๆอ่ะกว้างๆนะ
อ่ากว้างๆคำใหญ่ๆลูกอ่าอย่างนี้แหละอ่า
หุบเร็วอ่ะไม่ป้อนไม่ทัน อ่ะ no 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 อ่าอ่า เอออ่า
ดูดู เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า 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 อ่าลูก
อ้ำอ้ำมัมมัม
ตาตาอ่า
อ้ำอ้ำมัมมัม
ดูเข้าถึงจมูกละ ดูดูเขียว เก่งค่ะ
ตบมือตบมือ
ตบมือแปะแปะเดี๋ยวตบมือแปะเสื้อน่ารักไหมคะ อะโวคาโด
ไปซื้อของนะ
ใช่ค่ะ
ตบมือแปะแปะหา
เก่งอ่า
ดูมั้ง
อ่าอ่าก่อนอ่า เนี่ยจะดูดไปละจะอิ่มแล้วสิ
กี่ช้อน
สองช้อนค่ะ
มองลูกพ่อ ไหน
อ่าอ่าอืมเก่งที่สุด
ถึงจมูกมันหนู
อืม
ถึงจมูกมัน
เจ็บทีเดียว เจ็บไม่ได้หรอกก็ไม่ให้ยุ่งกับจมูกเขา
ตัวอ่อนหน่อยตัวอ่อนตัวอ่อนเอ๊ะอ๋ออย่างนี้เหรอคะ ไม่กว่าเด็กไม่รู้ได้ไง
อ่าอ่ะ อืมกินเก่งจริงๆนะ กินมาจะสิบห้านาทีแล้วเนี่ย
กินทำไมมันเงียบจังไม่เข้ามาดูนะ
อ่ะกินเก่งจริงๆเลยนะ
จะอื่น
โอ้โหชิลเหลือเกินอ่ะชิลเหลือเกินอ่ะ อ่ะก่อนอ่ะลูกอ่ะอืม อ่ะอ้ำอ้ำ อ้ำ เก่ง เก่งที่สุด
มีออฟเลยนะ
อืมเก่งที่สุด
อันนี้ใส่ปาก
ค่ะ อืมได้แล้วได้ อยากจะกินข้าวอิ่มแล้ว มา บี บีจ๋า
ไม่เขียว
บีจ๋า
อันนี้แค่กี่ลูก ไม่บอก
อ่ะคำสุดท้าย โอ้จะไปละจะไปกับนี้ไปละ อันนี้อ่ะเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป โอเค good girl กินข้าวกินข้าวกับหมด ไหนไหนเจ๊ต้องมีไปไหม เจ๊ต้องยืนนะเจ๊ต้องยืนไป เอาไม่ไปเอากินข้าวอยู่อ่าอ่าอ่าน้ำน้ำน้ำ
ทำตัวนี้จะดูขึ้นไหม
ไม่ได้ดูแล้วค่ะคือบดแล้วน้ำมันก็เข้าไปในปากเลยไง
อ๋อ
เจอสายเจอสายเจอสายไหมค่ะนะเจมา เอามาน้ำก่อนนะ อืมกัดอย่างเดียวหรอเอาลงนะ